อันนี้เบอร์ติดต่อนะคะ ค่ะ แต่คุณครูจะให้มาดูบ้านหลังนี้ เนี่ย เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ บ้านน็อกดาวน์สวยๆ นี่ค่ะ เราดูข้างนอกก่อน กลางคืนนี่เปิดไฟระยิบระยับ สวยงามค่ะเนี่ย สวยมากเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ จะไปจะไปข้างนอก จะไปข้างนอก จ้าจ้าเดี๋ยวพาไป เดี๋ยวพาไป เดี๋ยวพาไปลูก เดี๋ยวพาไป นี่ ดู จะไปกับย่าเหรออะ อืมจะไปกับย่าเหรอจ้าโอเค โอเค เดี๋ยวพาไปโอ้ดู ดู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 อึบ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 ไปเที่ยวกันใช่ปะ อืม ไปเที่ยวกันใช่ไหมสวัสดีค่ะ นี่มาดีทักหน่อยลูก สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูเก่าเล่าใหม่ค่ะ คุณครูกับน้องมาดีมาทักทายเพื่อนๆนะคะ ที่บ้านค่ะ นี่ นี่น้องมาดี น้องมาดีเห็นคุณครูถือหมวกมาเท่านั้นแหละค่ะ เขาก็เตรียมตัวเลยนะคะ เตรียมตัวที่จะออกจากบ้านเพื่อจะออกมาสัมผัสกับบรรยากาศนอกบ้านนะคะ นี่อยากไปเที่ยวค่ะ แต่คุณครูมีเป้าหมาย วันนี้เดี๋ยวคุณครูก็จะพาเพื่อนๆไป เนี่ยค่ะ ด้านข้างบ้านคุณครูนะคะ ไปชมบรรยากาศต้อนรับลมหนาวอีกเช่นกันนะคะ คุณครูจะพาเพื่อนๆไปดูบ้านน็อกดาวน์ที่สร้างเสร็จแล้วค่ะ คุณครูเคยทำคลิปให้เพื่อนๆดูที่ตอนนั้นมีอยู่สามหลังที่สร้างเสร็จแล้วก็กำลังและก็กำลังสร้างนะคะ หลังสุดท้ายตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณครูมองทุกวันเลยค่ะ มองเพราะว่าชอบชอบนะคะ ก็เลยเดี๋ยวจะขอไป ชมหน่อยว่าภายในกับบริเวณรอบๆบ้านน็อกดาวน์หลังนี้จะสวยงามแค่ไหนนะคะ แล้วก็เพื่อนๆก็ไปดูกับคุณครูด้วยนะคะ เผื่อใครสนใจอยากได้บ้านน็อกดาวน์เอามาปลูกนะคะ ไว้พักผ่อนก็สามารถติดต่อได้ค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะพาเพื่อนๆไปสัมผัสกันนะคะ อืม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 ไปเข้าบ้านกัน เข้าอึ๊บเข้าบ้านกันนะคะเข้าบ้านกันค่ะ บริเวณสวนมะลินะคะ ซึ่งเป็นที่เดียวกับบ้านน็อกดาวน์ที่คุณครูจะพาไปนำเสนอค่ะ อากาศดีมากเลย เพื่อนๆเห็นไหมคะบรรยากาศนี่ นี่ เยี่ยมเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ บ้านน็อกดาวน์สวยๆ นี่ค่ะ เราดูข้างนอกก่อน กลางคืนนี่เปิดไฟระยิบระยับ สวยงามค่ะเนี่ย สวยมากเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ บันไดก็โอเค นี่ แข็งแรง ไม้ดีมาก หลังนี้ หลังนี้ค่ะ คุณครูจะนำเสนอหลังนี้นะคะ ไปเข้าไปชมกันเลย มีประตูสองทางนะคะ นี่ ประตูเป็นประตูกระจก มีที่นั่งสบายๆ นี่ก็นี่ตรงนี้โอ้โหเหมาะมากเลยเนี่ย ตรงนี้เป็นลานพัก ดีมากเลย ประตูบ้าน อันนี้น่าจะประมาณกว้างน่าจะหกนะ หกคูณสามนะในห้องนอนเนี่ย เนี่ย อืมเนี่ย อืม อืม เพดานก็โอเค หน้าต่างนี่เป็นกระจกทั้งหมดเลยนะคะเนี่ย อันนี้ก็น่าจะเป็นลักษณะของห้องนอนได้นะเนี่ย อันนี้ก็เป็นห้องนั่งเล่นเนาะ นี่ นี่เสาเป็นเสาไม้สัก เสาตรงนี้ก็สวยนะคะเนี่ยดูเสา เสาสวยมาก ตรงนี้ประตูออกไปนี่ก็ถ้าใครสนใจก็จะอาจจะต้องทำระเบียงหรือห้องน้ำต่อออกไปนะคะเนี่ยตรงนี้ทำเผื่อเอาไว้ค่ะนี่ เอ๊ะหลังนี้ตอนแรก เดี๋ยวคุณครูจะถามอีกทีนะคะว่าหลังนี้เท่าไหร่ คุณครูมาไม่เจอเจ้าบ้านนะคะ เจอแต่ช่าง ก็เลยยังไม่ทราบรายละเอียดเท่าไหร่ ก็มาดูความเปลี่ยนแปลงหรือความคืบหน้าของบ้านหลังนี้นะคะ นี่ หลังนี้เป็นบ้านที่แปลกกว่าทุกๆหลังที่นี้ ก็สบายๆเหมาะกับการพักผ่อนค่ะ คุณครูก็เลยถือโอกาสมารีวิวให้เพื่อนๆได้ร่วมชมกันนะคะ ว่าบ้านน็อกดาวน์ของเพื่อนบ้านอยู่ติดกับบ้านครูเนี่ยค่ะ สวย เพราะว่าคุณครูดูเข้ามาตลอด ดูช่างทำงาน ตอนนี้คุณครูก็เลยถือโอกาสมาชมนะคะ เพราะมันจะมีโครงการขึ้นอีกหลังหนึ่งนะคะ ตอนนี้ก็ตอนนี้พร้อมขายสองหลังค่ะ คู่กันเลยนะคะ คุณครูก็อยากจะได้เหมือนกันแต่แต่สไตล์ของคุณครูก็จะเป็นในลักษณะสไตล์ในสวนอีกแบบหนึ่ง ก็โครงการต่อไปก็อาจจะต้องพึ่งช่างเหล่านี้ค่ะ เอาไปทำที่สวนคุณครูนะคะ แต่วันนี้คุณครูก็ให้เพื่อนๆได้ชมภายในบริเวณที่ตั้งของบ้านน็อคดาวน์ที่สำเร็จแล้วสองหลัง ตอนนี้ก็มาดูกันเลย ใครสนใจก็ชมกันได้เลยนะคะ นี่ค่ะ สวยงามค่ะ